มึงเอาชูก้ากูมากินเหรอวะหา
ทุกคนจำได้ไหมที่เลขาหม่อนแกล้งเผาเสื้อผมในตอนนั้น และผมก็ได้คิดออกอยู่อย่างหนึ่งว่าผมจะแกล้งคืนเลขาหม่อนยังไงดี และเลขาหม่อนกำลังยุ่งกับการซักผ้าอยู่ นั่นแหละถือว่าเป็นโอกาสดีของผมแล้ว ผมจะทำให้เลขาหม่อนเข็ดหลาบกับการแกล้งคืนครั้งนี้ และนี่คือชูก้าไรเดอร์ที่เลขาหม่อนห่วงและรักมากที่สุด ทุกคนคิดเหมือนผมไหม ผมรู้สึกอยากชิมรสชาติของชูก้าไรเดอร์ทั้ง 3 ตัวนี้จังเลย แต่อย่าไปบอกเลขานะเว้ย ลอกหนังออกมาแล้วทั้ง 3 ตัวทุกคนจะดราม่านะ ก็เลขาหม่อนเผาเสื้อ PRATHAN ก่อน ผมคงไม่เล่นแรงไปใช่ไหมครับทุกคน เราก็หมักให้มันหอมๆเพื่อจะเอาไปย่าง เมนูชูก้าไรเดอร์ย่าง บอกเลยว่าไม่มีใครเคยกินแบบผมแน่นอน หรือว่าใครเคยกินจะบ้าดิไม่มีใครเขาทำกันหรอก ลุยดิครับ ถ้าเลขาหม่อนรู้จะว่าไงวะ เอาเฮ้ยน้องเลขาหม่อนมาดู
มันคืออะไร
เฮ้ยน้องมันมีอะไร หนูย่างหนูย่าง เกือบความลับแตกแล้วมั้ยล่ะ สวยแล้ว นั่งย่างอยู่ดีๆเลขาหม่อนมาครับ หนู โอ้โห เกือบอีกแล้วครับทุกคน คือตอนนี้เลขาหม่อนไม่รู้นะครับว่าที่ย่างอยู่เนี่ยมันคือชูก้าไรเดอร์ แต่ผมอ้างว่าเป็นหนูนาแทนครับ เนียนไหมล่ะ และตอนนี้โฟ RCN เข้ามาหาพอดี ผมเลยลองเรียกมากินสักหน่อย แต่โฟ RCN ก็ไม่รู้นะครับว่ามันคือชูก้าไรเดอร์ของเลขา เอาหน่อยเว้ยโฟลองกินดูดิว่ามันจะอร่อยไหม มันก็หยิบแบบไม่สงสัยอะไรเลยมาบเข้าให้ครับ
เยี่ยม เฮ้ย
มึงโดนเลขาหม่อนด่าแน่ไอโฟ แต่รสชาติมันก็ดีเยี่ยมอร่อยจริงๆนะทุกคน ผมลองเอาไปให้เลขาหม่อนกินมันจะรู้ไหม ทุกคนกดใจให้หน่อยตื่นเต้นว่ะ เอาแล้วครับทุกคนเลขาหม่อนเอาใส่ปากเรียบร้อย
นุ่มอร่อยแบบกลมกล่อมอ่ะ
ฮะ เฮ้ย เลขาหม่อนก็จะไม่รู้ น้องเลขาหม่อนก็กินใหญ่เลยครับ คือตอนนี้มีแค่ผมคนเดียวที่รู้ โอ้ยสบายใจแล้วครับทุกคน ก็นั่งกินแบบสบายใจดีครับแบบนี้เลขาหม่อนมันโง่ครับไม่รู้หรอก
PRATHAN มึงเอาชูก้ากูมากินเหรอวะอีห่า
อ้าวเฮ้ย ใครมันไปบอกเลขาหม่อนวะทุกคน กดติดตามด้วย